สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สกายกันเวิลด์มาเด้อจ้า ภาษาอีสานมื้อนี้ภาษาอีสาน มื้อนี้นะคะสิพามากิน นี่ตำถั่ว เอาถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวหัวนะเด้ <laughs> ถั่วฝักยาวมาตำนะคะ มาตำใส่ปลาร้านี่แหละ ใส่ปลาร้าแซ่บๆ ตำคือจั่งส้มตำนี่แหละนะคะ ตำคือจั่งส้มตำเลย แล้วก็กินกับขนมจีนคือเก่าเนาะ กินกับข้าวปุ้นนะคะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อ นี่ มาแซ่บๆ นำกัน นี่ มันก็สิเป็นแบบนี้ ตำถั่วนี่ เราต้องตำถั่วให้แบบมันแหลกๆ นี่นะคะ โอ้ย เห็นบ่ล่ะเนี่ย โฟกัสหน้า <laughs> แซ่บ ใครเป็นคนอีสาน เราสิเคยกินตำถั่ว แต่ว่าถ้าภาคกลางนี่อาจสิบ่เคยกิน กินกับข้าวปุ้นคือเก่า นี่ค่ะ แซ่บ ใส่ปลาร้านะคะ มีพริก ตกแต่งจาน กล้ากัดไหมเหอะ นี่เอาแบบเต็มๆ นี่เลย เนี่ยค่ะ ขนมจีน โอ้แซ่บแซ่บ มาแซ่บๆนำกัน ผู้ใดอยากกินก็ลองไปตำเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ นะคะสำหรับ ใครที่อยากลองนะคะก็ไปตำได้นะ ตำพริกกระเทียมแล้วก็หั่นถั่วก่อนนะหั่นถั่วแล้วก็เอาไปตำนะคะ ตำให้ละเอียดหน่อยตำให้มันเป็นแบบเนี้ย ให้ถั่วมันแบบแตกๆ นะคะ ตำถั่วให้มันแบบ ละเอียดละเอียดก่อน แล้วก็ ปรุง ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าใส่ อะไรอะมะนาวนะคะ น้ำปลานิดนึงก็ได้นะคะหรือว่าใครชอบหวาน ผู้ใดมาออกหวานๆเนี่ยก็ เอาใส่น้ำตาลปี๊บหน่อย กินกับข้าวเหนียวนี่ก็ ทอดปลาสิแห้งแซ่บโอ้ ทอดปลาแดดเดียวใช่ไหม ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ ทอดปลา กับตำถั่ว มาตำกินในหลายอย่าง โอเค ไปแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ว่าสิพามากินอีหยังเนาะ แซ่บๆ นะคะ บ๊ายบาย